สวัสดีครับข่าวด่วนนะครับทนายษิทรา นะครับ ไปแจ้งความนะครับที่สภ.พระประแดงนะครับ เพื่อเล่นงานคนใดคนหนึ่งนะครับ ก็ เป็นสิทธิ์ของทนายษิทราที่จะเรียก ชื่อเสียงของตัวเองคืนกลับมานะครับเมื่อถูกนะครับ โฆษณาหรือ นะครับ ลงโฆษณาว่า ตัวเองมีความผิดนะครับ จำคุกนะครับมีความผิดจำคุก นะครับ รอไม่รอรอลงอาญาสามเดือน ก็มาดูกันนะครับว่าทนายษิทราจะไปแจ้งความแก้ต่างแล้วก็สู้กันในชั้นศาล อีกครั้งหนึ่งอีกคดีหนึ่ง นะครับฝากไว้นะครับ เอฟ ซี ของทนายษิทราหรือทนายตั้ม นะครับ จะเป็นอย่างไรก็ให้ติดตามกันดูนะครับ งานนี้ทนายตั้มบอกว่านะครับกัดไม่ปล่อยเหมือนกัน นะครับ นะ ก็เป็นสิทธิ์ของทนายตั้มครับที่จะต้องรักษาชื่อเสียงของตัวเองนะครับในเมื่อตัวเองถูกนะครับ วิพากษ์วิจารณ์หรือออกสื่อ นะครับว่าตัวเอง จำคุกนะครับ สามเดือนโดยไม่รอลงอาญานะครับ ก็ เป็นสิทธิ์ของทนายตั้มที่จะแก้ต่างให้กับตัวเองนะครับโดยการไปแจ้งความที่สน.พระประแดงนะครับ ในเย็นวันนี้นะครับข่าวด่วนเลยนะครับ นะมีลูกข่าวด่วนด้วยนะครับ นะข่าวด่วนลงมาเลยนะครับทนายษิทรา นะครับ ก็จะไปแจ้งความนะครับที่สน.พระประแดง ในเย็นวันนี้ นะครับ ก็ฝากพี่น้องทุกๆท่านให้กำลังใจ นะครับให้กำลังใจทั้งสองคนนะครับถ้าไม่มีข่าวทั้งสองคนเราก็ไม่มีข่าวที่ดีต่อกันนะครับก็ เป็นคนของสองคนนะครับที่จะต้อง นะครับมาแก้ต่างซึ่งกันและกันนะครับไม่ว่าจะเป็นทนายษิทราหรือคุณอัจฉริยะก็คงจะต้องแก้ต่าง นะครับกัน ทั้งสองคนให้รู้ความจริง ว่าความจริงมันเป็นอย่างไรนะครับ ฝากอย่าลืมกดสับตะไคร้ให้กับผมด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจได้นำคลิปดีๆนะครับมาฝากพี่น้องนะครับชาว เอฟ ซี ของทนายษิทรากับลุงพล ต่อไปนะครับสำหรับคลิปนี้หวังจะมีประโยชน์และ ได้มีความรู้ในเรื่องกฎหมายของทนายษิทรา นะครับก็ฝากเอาไว้นะครับ กดสับตะไคร้ให้ผมด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมต่อไป ฝากไว้เท่านี้นะครับคลิปนี้แล้วเจอกันคลิปใหม่ครับสวัสดี